ครับพบกับนางเอกภัคจิราทูลใจ
เราคุณนาง ใหญ่น้อย ต่างเฝ้าคอยติดตาม ด้วยบารมีสูงรำ ดูงดงาม สง่า สืบเชื้อพระวงศ์ องค์กษัตริย์ ตำแหน่งเป็นราชธิดา เราเองให้นามว่าพนมพร เป็นพี่สาวขององค์จักรพรรดิพนมไพร ทุกวันนี้ถ้าเราไม่มีเรื่องอะไรที่จะต้องพูดคุยกับน้องชายเรา เราก็ไม่อยากที่จะขึ้นเฝ้าหรือพูดคุยอะไรกันเลย เบื่อแต่องค์จักรพรรดิ ที่เห็นการศึกการสงครามเป็นสำคัญนัก
น้องรักอ้าวมึงไปไหนวะเนี่ยน้องพี่
อยู่นี่ท่านพี่
อ้าวพระอนุชาเสด็จพี่มานี่ก่อนเราเดินทาง
พี่ค่ะ
เดินทางไปเดินทางมา รู้สึกว่าที่นี่เสด็จพี่ไม่คุ้นตาเลย
เสด็จพี่
เจ้าลองถามสิมีคนอยู่ข้างในหรือเปล่าเราอยากจะ เดินทางเข้าสู่แผ่นดินขององค์จอมกษัตริย์ พนมไพร
ขอโทษนะครับ
ว่าอย่างไรกัน
พอดีว่า ผมสองคนเนี่ยอยากจะเดินทางเข้าไปในเมือง ไม่รู้ว่าที่เนี่ยใช่ทางผ่านหรือเปล่า
ณสถานที่แห่งนี้ คือเขตพระราชฐานของเรา ฉะไหนเลยเจ้าถึงได้เดินทางผ่านมายัง พระราชฐานของเราได้
คือว่าเราสองคนพี่น้องเนี่ยหลงทางมา
หลงทางครับหลงทาง
คืออยากจะทราบว่าที่นี่คือ แผ่นดินของใครหรือ
ที่นี่ คือแผ่นดินขององค์จักรพรรดิพนมไพร และเราให้นามว่าพนมพรเป็นพี่สาวขององค์จักรพรรดิพนมไพร
เสด็จพี่
อะไรกัน
ถือว่าโชคดีแล้วน้อง
บังเอิญจริงๆเสด็จพี่
ในเมื่อเรา ไม่เจอตัวน้องก็เจอตัวพี่สาว กู ไอ้น้อย องค์ราชบุตรแห่งแผ่นดินแสนหวี น้องชายของมึงได้ฆ่าพี่ชายกูตายในเมื่อกูไม่เจอพนมไพรน้องชายของมึง กูเจอมึงก็ดี มึงอย่ามีชีวิตอยู่เลย
เอาเลยพี่ค่ะ
กูจะเอาชีวิตมึง
ช่วยด้วย
ตายแล้วแหละไอ้สัส
เอาเลยเสด็จพี่
ช่วยด้วย
จับตัวมันไว้พี่จะ
อย่าหนี
ช่วยเราด้วย
ฆ่ามัน
ฆ่าเลยเสด็จพี่
จะหนีไปไหน
ไปพี่ค่ะ
ช่วยด้วย
อย่ามีชีวิตอยู่เลย
เอาเลยพี่ค่ะเสด็จพี่
<laughs>
เสด็จพี่เก่งมากพี่ค่ะ
ในที่สุด เราก็กำจัดเสี้ยนหนามไปหนึ่งคน น้องชายพี่
เสด็จพี่เสด็จพี่จะทำยังไงต่อพี่ค่ะ
พี่มีแผนอยู่ในหัวแล้วเอาอย่างนี้แล้วกัน เจ้าจงเร่งตัดศีรษะอีผู้หญิงคนนี้ พี่จะนำศีรษะของมันไปทูลถวายให้กับน้องชาย
พี่ค่ะ
ของมันพนมไพรและกราบทูลว่าคนที่ฆ่าพี่สาวมันก็คือไอ้กฤษดา
เราด้วยก้าวพี่ค่ะเสด็จพี่
มันก็ไม่เสียแรงเราสองคน
พี่ค่ะ
ให้มันทั้งสองเมืองฆ่าฟันกันเองไป